วิธีเปิดฟัง YouTube แบบปิดหน้าจอนะครับ ฟังได้ต่อเนื่อง อันดับแรกนะครับ เลือกสิ่งที่เราชอบ แล้วก็กดแชร์ จากนั้นก็เลือกคัดลอกลิงก์นะครับ ที่เราต้องการ จากนั้นพักหน้าจอลง แล้วก็เข้าไปที่ Google Chrome นะครับ เข้า Google Chrome จากนั้นก็นะครับคัดวาง วางลิงก์ที่เราคัดลอกมาไว้ในนี้นะครับ จากนั้นให้เลือก สามจุด สามจุดบนขวามือนะครับ ตรงใต้แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มาเลือกเว็บไซต์ Version Date นะครับ ติ๊กให้เป็นสีน้ำเงิน อันนี้ผมติ๊กเป็นสีน้ำเงินแล้วนะครับ นี่ครับ ติ๊กให้ตัวนี้เป็นสีน้ำเงิน เว็บไซต์ Version Date จากนั้นก็เปิดเครื่องเลยเลย เปิดเล่นปกติครับ แล้วก็กดพักหน้าจอลง จากนั้นก็ไปเลื่อนลงข้างบนนะครับ นี่ครับก็จะเห็น เห็นสิ่งที่เรา <coughs> เห็นตัวที่เราจะเปิด ก็กดกดเล่นนะครับ จากนั้นสามารถทำอะไรก็ได้นะครับ เลือกอะไรก็ได้
โยโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระผู้มีพระภาค
อันนี้พักหน้าจอได้เลยครับ
พระองค์ใดเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมอันพระ
สามารถทำอะไรก็ได้นะครับ
ภาคเจ้าพระองค์ใดตรัสไว้ดีแล้ว สุปฏิ